ใส่หมัดเหรอ <laughs> ครบรถเลยนะอย่างเงี้ย สาวชอบเลยนะแบบตรงธีมตรงธีมอ่ะ ดูดิ คนละคนเหรอหนูอยากได้คนไหนวะ คนนี้เหรอ
พี่พี่จุดพี่จุดไหน
Hey, ได้ครับได้ครับ
โอนให้ลูกไปคนละ
ว่าตัวไอเหรอ ติดระบบไหมอ๋อ แป๊บนะคะฮัลโหลฮัลโหลครับลองพูดหน่อยครับ ผมรีไมค์มาละ สวัสดีครับ
โอเคพี่ไม่มีอะไรแล้ว คิดถึงนะพี่
มีแต่สาวชอบสาวชอบ Care Bear ว่ะสาว FiveM อ่ะสาว FiveM เขาชอบ Care Bear เนี่ย ไอ้เหี้ย แป๊บนึงผมขอผมขอปรับเสียงกันด้วยนะ มาละ สวัสดีครับ ได้ได้ยินไหมครับ เฮ้ยจักรจี้หูตัวเองวะ ได้ยินกระผมไหมครับ เขาไม่อยู่วะเฮีย เขาอยู่ปะวะหรือว่าเขาแบบว่าเขาเขากำลังแบบถอดสายไม้เสียบไม้ไม้ใหม่อยู่ หรือว่ายังไงวะ หาจีบสาวแจก Care Bear เดี๋ยวเว้ย
ใช่เหรอครับได้ยินเปล่า
โอ้โหพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
อืมพี่เรียกชื่อหนูไปแล้ว
อ๋อ ชื่อจัสจัสมินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีมีแฟนนะครับ
ไม่มีครับ
มีคนคุยไหมครับมีคนคุยไหม
อืมคนคุยก็ไม่มีครับ
แต่อันนี้คือโสดโสดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ส่วนส่วนอยากอยากอยากได้ Care Bear แบบในชีวิตจริงสักตัวสองตัวไหมครับ
อะไรนะพี่ หนูชอบโดเรมอน
อะไรนะครับ ชอบชอบอะไรนะ
ชอบโดเรมอน ไม่ได้ชอบแคร์แบร์ <laughs>
กูจะไปต่อไงดีวะ มีคนคุยไหมครับไม่มีคนคุยเลยเหรอสักคนเลยเหรอครับไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี่ต่อยไหมเนี่ย
ไม่ได้คุยหมดแล้ว
โสดมานานนะครับ
อ่ะจริงๆถ้าโสดโสดมาสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วเหรอ
ใช่แต่ถ้ามีคนคุยก็มีมีบ้างแต่มัน
โอ้โห
เขาไม่ได้จริงจัง
อ๋อ
หมายถึงโสดนะครับไม่ไม่ได้แบบขึ้นสถานะหรือแบบเรียกว่าแฟนอะ
อ๋อครับ ตอนนี้ก็คือแบบไม่มีคนคุยใช่ไหมตอนเนี้ยไม่ได้คุยกับใครเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ขอขอขอเฟซได้ไหมครับแบบอยากคุยด้วยอ่ะ น่ารักเสียงเสียงเสียงน่ารักมากเลยครับ
อ่ะ ฮะมีแต่คนบอกว่าเสียงหนูแก่
ขอขอขอเฟซได้ไหมครับ
ได้ครับได้
แจกแจกแจกเฟซนะครับ แล้วเอาเอาเอาเฟซเราไปไหมอ่ะ เอาไหมเอาเอาเฟซเราไปไปไหม
หึ เอาของพี่มาก็ได้มา
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเอาให้ <coughs> เฮ้ยสาวขอเฟซ สาวขอเฟซ เป็นมึงนะ ไอ้เหี้ยสาวขอเฟซป่ะเป็นมึงนะ เอ้ย มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันต้องกลับมาโยกย้าย สายสะโพก นี่นี่นี่ครับเฟซนี่ครับ
พี่แอดหนูมาแล้วใช่ไหมเอาคนละคนเหรอ
อ่าไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอ้าทำไมชื่อเหมือนกันเลย
ใช่เหรอ
อืมคนนี้ชื่อทากะ
นี่คนละครับ
เอา เอาเหรอ
แล้วคนที่ add ไปชื่ออะไรครับ
ชื่อทากะ
<laughs> ใช่เหรอ ใช่ใช่เหรอครับ
แต่ไม่ใช่ทากะวินแคร์อะพี่
วิน
<laughs> ทากะหนึ่งไม่รู้ใคร
วินเออไม่ไม่ใช่วินแคร์ครับวินเซียครับ
เอาเอาอ่านว่าอะไรอ่ะ มันอ่านว่าอะไรวินเซียเหรอ
โอ้ย วินแคร์ ไอสัตว์มาเป็นโชว์รูมรถเลยเฮีย เออวินวินเซียครับ
เอาหนูไม่รู้ พี่ได้ยินเปล่า
อ่ะได้ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับหนู อัน
อายุเท่าไหร่ครับเราเราอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไปแล้ว อายุ ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่โอ้ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่
โอ้โหเท่าเท่ากันเลยครับ
พี่อายุเท่าไหร่
สามสิบครับ
พี่ว่าหนูแก่เหรอ
ผมมาสามสิบ
เอาดีตลก
Hey, wake up.
ชอบคนแก่ไหมครับ
จริงปะเนี่ย ชอบครับชอบ
ฮะชอบเหรอ
ตลกเอาดีคนเอ้ยอายุสามสิบจริงเหรอ
ใช่ครับเรื่องจริงอายุสามสิบ ไม่เชื่อเหรอครับ ดูบัตรประชาชนไหม
อืม
ผมบอกชื่อจริงให้ก็ได้เอาไหม
ไม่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 เอา
ชื่อธีรดิตครับ
โอ้โหพี่มาพูดอะไรในนี้
เอ้าผมเปิด ผมเปิดไวเปอร์ วิสเปอร์
หึ
ชื่อธีรดิตครับธีรดิต
เปเปอร์ จริงปะเนี่ย
ใช่ครับธีรดิตนำโชค เอาเรื่องจริงขำแล้วนะ
พี่เกิดพศอะไร
พศใช่ไหม
อือหือ
สองพันสี่
ถ้าสามสิบอะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ
พศครับไม่ใช่คศ
เอ่อ สองห้าสามหนึ่ง
อ๋อ
ฮะ สองห้าสามหนึ่งใช่ป่าวะ
คิดนาน
สองห้าสามสี่ครับพูดเล่นไม่ผิด
เอาดีๆพี่อายุเท่าไหร่
สอง สามสิบจริงๆครับ
ให้หนูเดาเลยพี่อายุ
ชอบคน อ่า
<clears throat> อายุ ยี่สิบสอง
เฮ้ย เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ตลก ไม่ใช่แล้ว อายุยี่สิบสองจริงไหม
จริงครับจริงอายุยี่สิบสองจริง
เอาดี
ใช่ครับใช่ใช่ แล้วแล้วเราอยู่จังหวัดอะไรครับ
ๆหืม
เราอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่นครราชสีมาครับ
ชอบกินอาหารอะไรครับชอบของของอร่อยอ่ะชอบชอบกินอะไรครับ
ชอบกินอาหารหมา ยอก ไปกินเปล่า
ชอบชอบกินอาหารหมาแล้วครับ
ใช่ค่ะผู้เล่น
ชอบชอบกินแล้วของของโปรดคือชอบอะไร
ชอบ อ๋อของโปรดเหรอพี่ชอบกินสปาเกตตี้ครับ
สปาเกตตี้เหรอ
ใช่
อุ้ยเหมือนกันเลยครับ
เอ้ย เอาดีพี่ชอบกิน
ลอดช่อง อ้าวขำแล้วครับมันก็เส้นเหมือนกันนะ
นึกว่าพี่จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยว <laughs> จะไม่คิดว่ารสชอบ
เออเห็นเห็นเฟซบนหัวไหมครับ
หืม
เห็นเฟซบนหัวไหม แอดแอดแอดมาได้เลยครับเฟซบนหัวเนี่ย
เห็น
add มาเลยครับ
แอดแอดไปแล้ว
add มาแล้วใช่ไหม
แล้วไอจีฟอได้ไหมแค่นั้น
for ไอ จี เหรอได้ครับได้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  follow มาเลย F X X M ครับ underscore จุด follow มาเลยครับ
ฟอฟอไปแล้ว
follow มาแล้วเหรอ เอางี้ชอบชอบคนแบบมีมีได้ไหมมีแบบเส้นเลือดที่มือไหม ชอบไหม
ชอบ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 เออเดินใจอ่ะ
ชอบไหมมันโดนใจไหม ใช่เหรอ
เออ
ชอบแบบคนมีเส้นเลือดที่มือนี่นะ
ใช่ครับมันมันดูแบบ
เอาฮะโอ้โห อะไรขออีกทีมันมันดูแบบยังไงนะ
มันเลยแบบ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืม
ชอบชอบคนแบบมีเส้นเลือดที่คอไหมแบบตรงคอต้นคออะไรเงี้ย
โอ้โห เหมือนกันเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยกูกลัว กูกลัวแม่จ๋าทากะรับไปได้ลูกทากะรับไปเลย
พี่ชื่อทากะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพี่ไม่มีแฟนเหรอ
เอ่อไม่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 ครับไม่ไม่ทากะโสดมานานแล้วครับโสดมาประมาณสามเดือนละ
อืม อืม ใช่เหรอ
ชอบชอบไหมแบบคนแบบมีเส้นเลือดที่มือที่ต้นคออะไรเงี้ย แบบเห็นเส้นเลือดแบบชัดๆอะไรเงี้ยชอบไหมครับ
พี่ก็ขาวดีนะ
ขาวไหม โอ้โหไอ้เหี้ยกะไอ้เหี้ยกะมึงดูอยู่ไหมเนี่ย
ขาวมา ก หนูดูอื่นไหมเฮ้ยดูเล่นเนาะ หนูแกล้งเล่นนะเห็นพี่เล่นหนูก็เลยเล่นอ่ะ
ไม่น่าเล่นนะเนี่ย
เล่น อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้อง เฮ้ยเดี๋ยวพี่จีบสาวนึงน้องรอพี่แป๊บนึงนะน้องชาย ใครวะ ใครอะ
พี่กินอะไรยังอ่ะ
วาย เดี๋ยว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 พี่ทักไอจีเอ็งเอ็งเราเราฟอลไอจีมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับบอกไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทักไอจีไปนะครับเดี๋ยวพี่ทักไอจีไปโอเคไหม
โอเคครับ
ไม่เราก็ทักผ่านพี่ก็ได้ F X X M underscore จุด
อืมได้ครับ
ครับผม ไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกัน
แต่ชอบมากใช่ไหมคนมีเส้นเลือดที่มืออ่ะ
ชอบมากครับแบบ
มันมันมันดูมันดูแบบเป็นยังไงครับ
เออ
อื้อหือ อื้อหือมือนี่มือนี่ มือนี่เราคงเราคงได้ได้ปะกันเนาะแม่สาว <laughs> อย่างเฮีย ไอสัตว์แล้วผมเปลี่ยนสูตรก่อน พี่ชายพี่เซอร์บอกว่าให้เปลี่ยนสูตรสี่สามห้า เอ่อสี่สามห้า พับ ใช่วะ ไม่ใช่ สี่สามห้า เก่งเรื่องอะไรวะ อืม เก่งเลขที่อะไรวะ เก่งยี่สิบสี่สิบหกเหรอ ฮะ อ้าว ไม่ใช่ นี่ไง
Hey, wake up.
พี่ขอขโมย Care Bear ได้ไหมตัวหนึ่ง
อะไรนะ
ขอขโมยแคร์แบร์ได้ไหม
ขายขายต่อเอาไหมขายต่อ
ไม่มีตังค์
ขายต่อ
ไม่มีตังค์ บาทเดียว
ฮะ
Shopee ไง Shopee
ไม่ได้มันแพง Care Bear
ราคาบาทเดียวไงอู้
Care Bear ตัวนี้มันแพง
เท่าไหร่อ่ะ
ขายไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปจีบสาวกันน้องเดี๋ยวพี่มา
เยอะ
ช่วงนี้ธุระพี่เยอะ
กี่คนแล้วเนี่ย
อะไรนะ
กี่คนแล้วเนี่ย
ว่าจะหาจีบสักล้านคนอ่ะ
เวอร์
ใช่
ร้านคนเลยไง
ใช่เดี๋ยวพี่มาน้อง
คุยทันเหรอเนี่ย
พี่ขอฮะ ระดับพี่น้อง คุยไม่ทันหรอก
แฟชั่นบัคพี่ติดฟันอยู่
เนาะ
อะติดฟันพ่อมึงไงสัตว์ไอเด็กเหี้ย แฟชั่นบัคติดฟันไอเด็กเหี้ยติดฟันพ่อมึงอะ